รดน้ำต้นไม้นะคะเพื่อนๆ คนก็ต้องการความรัก ต้นไม้ก็ต้องการน้ำนะคะเพื่อนๆ มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย <laughs> พอ พืชผัก ได้น้ำนะคะ เขาก็ดีใจนะคะ วันนี้บรรยากาศดีหน่อย 19 องศา ตอนกลางวันแดดร้อนมากๆ ออกมาจากนอกบ้านนี้ขนลุกเลย ร้อนจนหนาว อันนี้จะเป็นแตงกวานะคะ มีแตงกวาแล้วมีแคนตาลูปด้วยนะคะ แตงโม ว้ายดูดิ ดอกไม้ฉันเหี่ยวหมดเลย แดดแรงจัด นี่ต้นหม่อนนะ ดอกไม้สีเหลืองๆชมพูนี่เขาจะบานเฉพาะช่วงเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะวางสายยางไว้ตรงนี้นะคะ เราจะปล่อยน้ำเข้าไปนะ เข้าไปในสวน นี่ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มารับชมคลิปนะคะ มาเป็นกำลังใจให้นะคะ love love ทุกคนค่ะ love love เรารดต้นไม้รดผักเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมกับข้าวเย็นนะคะ วันนี้จะทำ ลามาจุนนะคะ เพื่อนๆตามเลยค่ะ เดี๋ยวไปปิดน้ำก่อนนะคะ เราไปทำกับข้าวกันดีกว่า มาอีกแล้วค่ะ วันนี้จะพามาทำเมนูตุรกีนะคะ ลามาจุนนะคะ เครื่องปรุงก็จะมีมะเขือเทศ แล้วก็หอมใหญ่ แล้วก็ มีพริก แล้วก็ผักชีฝอยที่ไปเก็บมานะคะ แล้วก็หั่นฝอย แล้วก็หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋านะคะ แล้วก็เป็นเนื้อ มีเนื้อสับนะคะ หั่นแล้วก็ใส่โถบดไปเลยนะคะ แล้วก็เติมเกลือนะคะ ปั่นให้ละเอียดแบบนี้นะคะ เท่านี้แหละค่ะ ด้านนี้ก็ปั่นแป้งนะคะ อีก19 นาทีนะคะ จะเสร็จ เดี๋ยวเครื่องมันก็จะหยุดนะคะ เดี๋ยวเราก็เทออกใส่ แป้งมันติดก็เราก็เอามือจุ่มแป้ง แห้งนะคะ เพื่อไม่ให้แป้ง ก็จะปั้นให้กลมแบบนี้แล้วก็พักแป้งอีก 30 นาทีนะคะ
Her şey hazır.
เราก่อไฟทิ้งไว้นะคะ รอให้ ไหม้ฟืนให้มอดนะคะ ให้เป็นถ่าน รอต่อไปเลยค่ะ เราอยากได้รูปทรงไหนเราก็จัดไปเลยนะคะ เพื่อนๆ ใส่เตาอบไมโครเวฟหรือว่าเตาอบก็ได้นะคะ แต่วันนี้อยากใส่เตาฟืนนะคะ อาหารที่เราทำกินเองเรา